คือว่าสายพันธุ์แบบผสม อันนี้ออกนมมาออกจากท้องแม่มาพันโดนหยัง แห่บ่ได้ออกอีกมีแม่ที่นี่ฟาดนมแล้ว <laughs> กินเร็วขนาดเลยวะ
สวัสดีครับ ทีปกร ฟาร์ม ตำรวจบ้านขอรายงานตัวครับ กับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสมา เยี่ยมชม คอกงัว พี่ละพี่น้องของ น้าเพ็งแล้วพี่ละ อยู่บ้านภูทอง ทางออกไปห้วยได้น้อยพี่เด้อพี่น้องเด้อ พิกัดคอกงัวเราก็ได้ คลิปก่อนนั่นผมมายังบ่ทันได้ออกลูกเที่ยพี่น้อง งัวเรา มีแต่ตัวอ้วนๆงามๆที่ผมถ่ายไปงวดก่อน มางวดนี้ มันออกลูกแล้วพี่น้องนี่ ออกลูกได้จากมือแล้วเหรอ
ออกขึ้น
น่ะ ออกเมื่อคืนนี่บ่ ออกสดๆร้อนๆตัวเนี่ยไม่ไหม้ตัวเนี่ย
ไม่เลย
มันได้ออกลูกเมื่อคืนนี่สั่นละวานน่ะ ได้ตัวผู้
เป็นตัวผู้ใช่ไหม
เป็นงัวไอ้โค้มตัวพี่น้องงัวโค้มตัว ซึ่งเราบ่ได้ทับหลอด สุดนี้บ่ได้ทับหลอดเพิ่นโค้มตัวเอาแต่ว่าก็ งามอยู่พี่น้องงามอยู่ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งใกล้ๆเด้อพี่น้องเด้อ แม่มันหายบ่ล่ะเนี่ย
นี่เข้าไปใกล้วิ่งแล้ว
นี่ครับนี่ โอ้หนังหนาอยู่พี่น้องหนังหนาอยู่ พุ่นน่ะหนังอยู่หนังย่นดีอยู่พี่น้อง ออกเมื่อคืนนี่พี่น้องเนี่ย ตัวใหญ่เติบอยู่ดิ พี่น้องเบิ้งพี่น้องเบิ้ง หนาอยู่ปูด หนังก็อยู่พี่น้องนี่ ซึ่งแม่กับบ่แม่นงัวบดเด้พี่น้องเป็นงัวเครื่องอม งัวเครื่องอมพี่น้องนี่ มาฮอดกับเราไปสิไปหาหญ้าให้งัวแล้วก็เลยขออนุญาตเรา ถ่ายจักหน่อยหนึง ก่อนสิได้ไปทางอื่นเนาะพี่น้องเนาะ นี่ครับ คลิปที่แล้วผมมาถ่ายนะมันยังบ่ได้ออกลูกพี่น้องว่าตัวนี้ ซึ่งคลิปนี้ก็ มาเนี่ยมันออกลูกแล้วนะพี่น้องนี่ ออกลูกแล้ว คันสิปล่อยไปเลี้ยงกับ ปล่อยได้บ่เนี่ยปล่อยไปเลี้ยงได้บ่เนี่ยคันมันมีลูกน้อยจังซี่ฮะ
ปล่อยมันก็ไปได้อยู่มันของญาติมันย่างบ่ทันหมูเอาไว้สักก้อนมือสองมื
แต่มัน ให้มันลูกมันแข็งก่อนติ
อย่างบ่ทันหมูเนาะ
โอ้ยางบ่ทันหมู่แล้วว่าเราปล่อยบ่ได้เสียพี่น้อง ต้องให้ร้อยลูกมันได้จาก 2-3 มื้อซะก่อนน่ะมันแข็งมันย่างน้ำแม่มันได้ แล้วยังค่อยสิปล่อยไปเลี้ยง
ได้
ซึ่ง นี่ครับ งัวเราก็ได้ มีแต่ตัวใหญ่เด้พี่น้องนี่เบิ่ง นี่ครับป๊าดอีตัวนี้แฮงใหญ่คักนี่พี่น้องนี่ บัดมาเบิ่งใกล้ๆแฮงใหญ่คัก มันมีท้องสินะนะเพ่ง
เออ
แม่งครับงัวตัวนี้บักใหญ่พี่น้อง เป็นงัวบามัน ใหญ่เลยพี่น้องนี่ สูงนี่บ่ต่ำก็150พี่น้องนี่150เซนพุ่นน่ะ ฮู้ฮู้พี่น้องฮู้จัง จับได้บายได้พี่น้องนี่ แอง มันเป็นลูกอีตัวขาวๆนั่นบ่นะเพ่งเนี่ย
ลูกตัวขาวมันละ
ป๊าดมันแม่มันใหญ่พี่น้องแม่มันใหญ่ แม่มันใหญ่มันก็เลยลูกมันก็เลยตัวใหญ่ อันนี้ท้องได้จากเดือนนะเพ่งนี่
เจ๊อีกเดือนนะยายท้องได้อีกเดือนแล้ว ฮะ
ได้4 เดือนกว่าที่เขา5 เดือนแล้วสั้นละวานเนี่ยพี่น้อง เป็นงัว ที่ว่าลำตัวยาวพี่น้อง ยาวแล้วก็หน้าตาก็ดีดี บ่เปิดราคาบ่งัวตัวนี้ <laughs> เฮ้ยเพียง ขายบ่งัวตัวเนี้ย งัวเราตัวใหญ่ใหญ่พี่น้องเนี่ยท้องได้4 เดือนแล้วนี่พี่น้องเต็มเฟรมโทรศัพท์ผมที่ หยับบอกจากน้อยด้วยพี่น้องเด้อ
ออกก่อน
มันนั่นผมมาเบิงมันอยู่กับแม่มัน เบิงบ่ถนัดปานใดพี่น้องมื้อนี้มาเบิงถนัดดีๆนี่ นี่ครับ โตบักเง่4 เดือนกว่าที่เขา5 เดือนแล้วซั่นละวานน่ะ ท้อง ลูกหลอดบ่หรือว่าคุ้มฝูง
ครับตัวนี่ละ
ทับโตซั่น เราก็ทำส่วนมันทับหลอดนี่ตัวบักงามด้วยนี่ ถ้าได้ทับหลอดนี่ ครับ เนี่ยหู้หู้นี่พี่น้องว่าเรา หู้จังพี่น้องนี่ ป๊าดมาเบิ่งใกล้ๆแห่งตัวใหญ่พี่น้องหลังเปเล็บปิก ปันว่าไม้กระดาน นั่นน่ะแม่มันน่ะพี่น้องแม่มันน่ะอีขาวๆน่ะพี่น้อง แม่มันเป็นงัวบามันเด้พี่น้องบามันใหญ่เด้เนี่ย พูดอ่ะ ได้ลูก3 ตัว 4 ตัวแล้วยังว่าในเถ่าอยู่เนี่ยพี่น้อง
ลูกสาม ลูกสี่เขาท้อง
พูดอ่ะ ลูกสี่อยู่ขาท้องแล้วว่า อยู่นี่มิตรลูกแต่หลานมันเนี่ยพี่น้องนี่
มีแต่ตัวแม่เบิด
นั่น ให้ลูกก็ให้ลูกดี อีขาวโบด บามันใหญ่เนี่ยพี่น้อง ได้ตั้งแต่ลูกตัวแมวสั่นแล้วว่าน่ะ เป็นงัวคำงัวคุ้นตัวนี้ อันน่ะเบิ่ง ผมมีตัวผู้จักตัวสั่นแล้วว่า คือดีแท้ โอ้เป็นตาเอาไปเฮ็ด เป็นตาเอาไปเฮ็ด แม่พันธุ์แม่บอกอยู่เด้องัวคอกเนี่ยพี่น้อง คันเราที่ขายเรา เดี๋ยวที่ถามให้เด้อพี่น้องเด้อ ปีต่อๆไปพุ่นละ คันมันมีหลายตัวเราหาเราอยากขาย คันมีคนอยากซื้อก็สิ
อ้าว
บอกพี่บอกน้องมาซื้อเอาพี่น้องเพราะว่างัวเรา ให้ลูกมา3ตัวเรามีแต่ตัวแม่เบิดสู่ตัว บ่ได้ตัวผู้จักตัวเนี่ยงัวอีตัวเนี่ยพี่น้องนี่ อยู่หน้ากล้องผมเนี่ย พี่บามันใหญ่ อาด มามื้อนี้แห่งตัวใหญ่กว่าเก่าพี่น้อง เบิ่งคักๆอ่ะ หลังเปเลยเป่ง ฝันว่าไม่แผ่นแป้นพี่น้อง ถึงสูงถึงใหญ่ถึงยาว ลูกสาวเพิ่นน่ะแม่ ยาวคักยาวเนี่ย อาดงัวใหญ่คักว่ะ
งัวเขาเอิ้นงัวลูกหมูที่มันงัวแบบพันธุ์นี่มันบ่จอย งัวลูกหมู
มันบ่แม่นดูกหมูแล้วรุ่นเนี่ย
เอองัวลูกหมูมัน
มันบามันแท้เลยนะมันบ่แม่นงัวบามันดูกหมูดอก เพราะว่ามันตัวใหญ่ แข้งขามันก็ใหญ่อยู่นะมันบ่แม่นขาน้อยๆเนาะ
บ่คืองัวยายป้อม
เออ
งัวยายป้อมออกลูกมาระบาดคือพญาน่ะ
งัวยายป้อมเรามันเป็นงัวไอ้ลูกกระทบ
เออจอย
เป็นงัวลูกกระทบงัวลูกกระทบ เวลามันเลี้ยงลูกแล้วมันจอยตัว
จอยแปะแซ่บอยู่
งัวประเภทนึง
เป็นคือนั่น
เออ มันบ่คือบามันเด้
นี่บ่เห็นกระดูกแค่น่ะ บ่มีกระดูก ผมรูปหนังเหลี่ยมมากๆเรื่องที่เลยเนี่ย
อ่อนซ้อนเด้เนาะ
4 เดือน 5 เดือนที่เขานี่
ท้องได้4 เดือน 5 เดือนแล้วนี่พี่น้อง เบิ่งเราเลี้ยงงัวด้วยพี่น้องเนาะ บางมื้อมื้อใดเราบ่ว่างแล้วก็ไปเกี่ยวหญ้ามาให้มันกินเอา ไปพ้อกันกับตำรวจบ้านอยู่หลายเที่ยอยู่ เมื่อใดเราว่างแล้วก็เอาปล่อยไปเลี้ยงอยู่น้ำ พุละ อยู่น้ำมันสวนที่มันบ่มีกระเจ้าบ่ปลูกมันบ่ปลูกอ้อยพี่น้อง อยู่เทิงภูน้อยพุ่นพี่น้อง
มันมีหม่องเลี้ยงอยู่หม่อง
นี่ครับ
ที่สาธารณะ
เป็นที่สาธารณะอยู่บ้านภูทองนี่มีหลายหม่องอยู่ นี่ครับแม่นี่ป้าออกลูกตั้งแต่ ได้ตั้งแต่ตัวแม่ บ่ได้ตัวผู้จักเทียระว่าน่ะ เป็นงัวค้ำงัวคูนนี่นี่ครับลูกมันน่ะ ตัวบักไง
อันนี้งัวมันเขายาวซื่อๆแต่มัน งัวมาได้หลายปีที่ได้งัวเพิ่งที่ได้ ถ้าได้ถึง2 ปีไปไหนยาย
เป็นงัวสาวท้องแรก เออสาวท้องแรกมันป่ะ
เออท้องแรก
เอ้ยมันเป็นงัว
2 ปีไปสนุก
มันเป็นงัวเขาดอ
มันที่เข้าประมาณ2 ปีเลยเนาะ
มันเป็นงัวเขาดอเนี่ยงัวเขาดอเพราะว่าแม่มันน่ะแม่มันเป็นงัวเขาดอเด้
แม่
เออมันเขาดอ งัวผมอยู่บ้านทั้งยาวกว่านี้อีก
ได้2 ปีอยู่ เอาตัวของยายเป๊ะเอามาตัวมาจากพอกตัวก็ตัวขาวๆก็งามเติบอยู่เนาะ
มันนั่นละเขายาวงัวเขาดอเด้อน่ะ มันได้ลูก3ตัวเด้อน่ะ แต่ว่าเขามันยาวซื่อ
เอามาไว้นี่2-3มื้อพุ่นตัวเอามาเข้าคอกเนี่ยแล้วบ่มีผู้ใดเลี้ยงให้บ่เลี้ยงบ่เลี้ยงให้เรา
วางสันติ
เอามาไว้นี่ฝากเงินนะเพียง
เอามาฝากไว้เอาติ
นี่มาฝาก บ่มีคนถอกให้ เอามาเข้านี่เขาก็กั้นกลางให้มันอยู่คอกนึงถึงนี่อยู่คอกนึงกั้นตรงกลางเอาไม้สอดเข้าไป รัดไว้บ่ให้ยืนกัน
มื้อนี้พาพี่พาน้องมาเบิ่งงัวงามพี่น้องนี่โอ้ยมันเต็มเฟรมโทรศัพท์มันตัวใหญ่หลายทั้งใหญ่ทั้งยาว
เอามัน
นี่ครับ
มานี่ดิยะ มานี่ดิยะ
อีกจักหน่อยก็สิได้ออกไปเกี่ยวหญ้ามาให้งัวแล้วละว่าน่ะ
มานี่มานี่ยามานี่ยามาอีกยามาอีกเดี๋ยวหาเห็บมันเอาเห็บออก มายามา
นี่ครับตัวหนึ่ง มันออกลูกเมื่อคืนนี่ก็เลยเอาออกไว้ข้างนอกเมื่อนี้ก็แดดดีดี นี่ครับงัวน้อย มันนอน อยู่น้ำข้น กินนมแล้ว
เดี๋ยวหาเห็ดฮะ นี่ดิ
ครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าคลิปใหม่จังค่อยพ้อกันใหม่ ผู้ใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตำรวจบ้านนำแน่พี่น้อง แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนำพี่น้องบ่ได้รับ คลิปใหม่ๆ ผู้ใดเบิ่งคลิปของตำรวจบ้านแล้วก็ให้ถือเลข ถือเบอร์ถือลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งสู่ผู้สู่คนเด้อพี่น้องเด้อ ความเจ็บอย่าได้ ความไข้อย่ามี สุขภาพร่างกายแข็งแรงสู่ผู้สู่คน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน มีเงินทองอังถงล้นถง สู่ผู้สู่คนเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ